ส่วนคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างพี่อ้วนรังสิตเนี่ยก็มีเรื่องให้อึดอัดใจเหมือนกันนะคะ เมื่อถนนทางเข้าบ้านของเขาเนี่ยพังค่ะคุณผู้ชมเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สร้างความลำบากในการเดินทางเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ถึงกับเอ่ยปากเลยนะคะ ว่าอาจจะต้องซื้อหินมาโรยบนถนนด้วยตัวเองเลย เพราะว่าถนนทางเข้าบ้านของอ้วนรังสิตนั้น เรียกว่าพังแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อสร้างความลำบากให้กับคนในบริเวณนั้นเป็นอย่างมากค่ะ โดยอ้วนก็ได้บอกกับทางทีมข่าวก็สิบสตาร์บันเทิงนะคะ ว่าได้ร้องเรียนไปที่สำนักงานเขตที่ดูแลแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ เคยมาแก้ปัญหาโดยการใช้ดินโรยปิดหลุมถนนเอาไว้ แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี อีกทั้งยังบอกด้วยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนดังที่มีชื่อเสียงมากนัก ก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องมาให้ความช่วยเหลืออย่างที่หวังไว้หรือเปล่าค่ะ
เท่าที่สอบถามเบื้องต้นนะครับ ก็มี จริง ๆ ก็เคยมีเจ้าหน้าที่มาดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างกับการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าไม่รู้มันไปถึงตรงไหน แต่ว่าตอนเนี้ย คือ เคยร้องเรียนแบบเนี้ยไปประมาณหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็จะ เงียบๆไป เคยมีมาทำครั้งหนึ่ง ก็คือมาโรย มาแบบ เหมือน โรยหินนะครับ เรียกแก้ปัญหาแบบชั่วคราวอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นคนดังๆเขาก็คงจะมีผล นะครับ แต่ผมไม่ได้คิดว่าผม <laughs> เป็นคนดังอะไรครับ ผมก็ยื่นเรื่องตามกระบวนการปกติที่เขาทำกันนะครับ ไม่ได้แบบว่า ทำตัวเป็นพิเศษอะไร ถ้าไม่มีคนมีอำนาจ ตามเรื่องให้ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าจะยากเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ ก็แค่คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าทำแล้ว ถ้ายังไม่ได้รับการตอบรับยังไม่รับ feedback อะไร มันก็ อย่างที่บอกครับก็คงต้องอยู่ไปแบบนี้ สุดท้ายแล้วผมก็คงต้องไปซื้อหินมากลบเองครับ ตามเขตต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้ นำงบประมาณนะครับ มาแก้ปัญหาให้กับ ในพื้นที่ที่มันแบบ เดือดร้อนจริง ๆ ตรงไหนที่มันสวยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปรื้อ แล้วทำใหม่อะไรประมาณนี้ครับ เอางบตรงนั้น มาทำในส่วนที่มันต้องทำจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นครับ ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นหน้าบ้านผมนะ หมายถึงทุกๆเขตเลยครับ ทุกๆพื้นที่เลย